สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับ ที่คิดถึงนะครับ โอ้ลุงมนเดินขึ้นเขามันเมื่อยมาก ฝนก็ยังไม่หยุดดีเท่าไหร่นะครับ แต่ลุงเห็นบรรยากาศมันสวยนะครับ ก็เลย ขึ้นมาถ่ายคลิปนะครับ ก็ลุงที่ไม่ได้ทำคลิปนะครับ พอดีลุงโดนยูทูบเบอร์เอ้ย YouTube นะครับ มันไม่ให้ลุงทำอะไรเลยนะครับ คลิปที่ว่า พระมาจากสระบุรีนะครับ มันไม่ให้ลุงทำอะไรเลยนะครับ พอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บ มันพอมันปลดล็อกให้ก็มีคลิปหนึ่งเด้งขึ้นมานะครับ คลิปชื่อคลิปว่าถ่ายไปเรื่อยนะครับ ที่คนเมืองน้ำเค็มขึ้นมาเทปูนหน้าบ้านลุงพลนะครับ ลุงโดนคลิปนั้นไปอีกนะครับ โอ้โห แดงโล่เลย เนี่ย เป็นครั้งที่สองมัน มันจะเตือนลุงอีก อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าครั้งที่สามมันจะปิดช่องลุงเลย ก็เดี๋ยวลุงจะไลฟ์สดนะครับ อีกสองวันนะครับ หลังจากหวยออกนะครับ ก็คิดถึง เอฟ ซี นะครับ คลิปนี้ก็เลยลองมา test test ดู หลังจาก test แล้วเมื่อเช้านี้นะครับ ทำอะไรไม่ค่อย ไม่ค่อยเป็นแล้วล่ะครับ งงลืมหมดแล้ว เป็นไงบ้างครับ พื้นที่ไหนฝนตกบ้าง รักษาสุขภาพกันด้วยเด้อ นะ นี่ก็มืดฟ้ามัวดินมาอีกแล้วนะครับ อาทิตย์หนึ่งเต็มๆนะครับ ที่ลุงอยู่เนี่ย ตกอาทิตย์หนึ่งแล้ว ก็คิดถึงนะครับ คิดถึงทุกคนนะครับ เดี๋ยวให้มันเข้าที่เข้าทางนะครับ ลุงจะไลฟ์สดนะครับ ลุงจะไลฟ์สดนะครับ แล้วลุงจะกลับไปถ่าย YouTube เหมือนเดิมแล้วนะครับ แล้วก็อะไรที่ลุงติดค้างคาใจ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ที่ใจดีนะครับ เดี๋ยวลุงก็จะทยอยทยอยเคลียร์ไปให้นะครับ คือไม่อยากจะอยู่ในสภาพแบบนี้นะครับ ก็คือคนต้องทำมาหากินนะครับผม นะ คิดถึง เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ได้แต่นั่งดูข่าวในห้องคนเดียวนะครับ ฝนก็ตก มีช่วงหนึ่งนะครับ เดือนหนึ่งเดือนแรกนะครับ ไม่ได้คุยกับใครเลยนะครับ พอเราจะคุยอีกทีเนี่ยเหมือนเราไม่มีเสียงจะคุยนะ เป็นไงครับบรรยากาศ สวยดีไหม ก็เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่อง สัพเพเหระกันนะครับเรื่องลุงพลป้าแตนเรื่องบ้านกกอกกันนะครับ จะคุย เหมือน เหมือนที่ผ่านมานั่นนะครับ นะ ก็เดี๋ยวให้มันเข้าที่เข้าทางอีกสักวันสองวันก่อนนะครับ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ช่วงนี้อากาศโอ้โห เป็นไข้ได้เลยนะครับ ข้างหน้านะสีขาวนะ น้ำนะครับน้ำ โอเคนะครับเดี๋ยวลุงลุงลุงจะถ่ายไปเรื่อยๆนะครับลุงจะไม่คุยนะครับเพราะลุงเมื่อย นะเดินขึ้นเขามา เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะคุยกัน อีกสองวันนะครับลุงจะไลฟ์สดนะครับ บรรยากาศมันสวยขนาดไหนนะครับ ถ้าเราอยู่คนเดียวมันก็เหงา มันก็เคว้งคว้างนะครับ พูดแล้วเศร้า ลุงทำตัวเองแท้ๆนะครับลุงนี่แหละเป็นคนทำตัวเอง ให้อยู่ในสภาพแบบนี้ ไม่รู้จะโทษใครดี คิดแล้วก็น้อยเนื้อต่ำใจตัวเอง ไม่น่าใช้อารมณ์ชั่ววูบเลย คิดไปเองคิดไปต่างๆคิดมากเขาเรียกว่าคิดมากคิดมากจนฟุ้งซ่าน พอฟุ้งซ่านแล้วก็ไม่มีสตินะครับ พอไม่มีสติก็ทำอะไรไปโดยไม่ได้ไม่ได้ยั้งคิด พอมาคิดได้ที ต้องมาอยู่คนเดียว อยู่คนเดียวแบบ ตอนเย็นมาเนี่ยโคตรทรมานเลยนะครับ ตอนเย็นนะโคตรทรมานจริงๆนะจะบอกให้ เราคิดถึงใครบางคนนะครับ เราคิดถึงมากๆแล้ว แล้วพูดมาน้ำตามันก็ไหลออกมาเองนะครับบางทีสะดุ้งตื่นขึ้นมาตีหนึ่งตีสองเนี่ย ลุงแทบนอนไม่หลับเลยนะ ตามก็ไหล มันฆ่าคนคนหนึ่งได้เลยนะครับความคิดถึงเนี่ย แล้วมันทรมานมากเราคิดถึงใครก็ช่างนะครับ มันไม่เหมือนคิดถึงเพื่อนคิดถึงพี่คิดถึงพ่อคิดถึงแม่ มันก็อีกอย่างหนึ่งนะครับความคิดถึงตรงนั้นมันแยกมันแยกคนละส่วนนะ แต่ถ้าเราคิดถึง ภรรยาเราที่อยู่ด้วยกันมานานๆเนี่ย มันทรมานมากเลยนะ มันโคตรทรมานเลย คิดถึงรอยยิ้มคิดถึงกับข้าว คิดถึงทุกอย่างนะครับ ลุงไม่เคยโทษ ภรรยาลุงเลยนะครับ ลุงโทษตัวเองนี่แหละ ลุงโตอายุก็มากแล้ว ให้อารมณ์ชั่ววูบ เข้ามาครอบงำ ความรู้สึกผิดชอบชั่วดี พูดมาแล้ว อาจจะเป็นกรรมของลุงก็ได้ครับ ว่าจะไม่พูดแล้วล่ะ <laughs> เดี๋ยวสักหน่อย ไปไม่เป็นเลยทีนี้ นะครับฝนก็มาเรื่อยๆนะครับฝนก็ ฝนก็มืดฟ้ามัวดินมาอีกนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราเจอกันอีกสองวันนะครับลุงจะไลฟ์สดนะครับ ลุงจะไลฟ์สดความเป็นไปเป็นมานะครับ ลุงอยากลุงอยากเก็บลุงจะมีเรื่องที่จะสารภาพกับ คนที่เราจากมานะครับ ยิ่งฟังเพลงเศร้าๆทีไรนะโอ้โห บางทีเราร้องไห้สะอื้นจนน้ำตาแทบไม่มีนะครับกลางคืนลุง โอเคนะครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับขอให้ทุกคนโชคดีและสวัสดีดูแลตัวเองด้วยนะครับรักและคิดถึงนะครับจากลุงมนนะครับสวัสดีครับ